สวัสดีครับ Good morning นะครับ
เที่ยงบ่ายแล้วค่ะหนู
โอ้ Good afternoon คร
ครับ
เอ
ับ
เปิดก่อนเลย
อ
อืม
กับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ
อืม
วันนี้บวงสรวงแล้วที่สามของเธอมา
ครับ
ได้ฮะ
แน่มาจริงปีนี้
อืม
ไม่หลอกดาว
ไม่หลอกดาวนะ
เออ
<laughs>
เขาพร้อมเลยเมื่อเช้าคือทำพิธีเรียบร้อย
ใช่เมื่อเช้าพิธีถึงมาก ใช่ไหมคะน้องนัทน้องแม็ก
ถึงครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็น้องทุกคนเออ
ผม
เออ
ก็เพิ่งทำไปที่เสร็จเลยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาหานะครับผมก็เป็นวันเบิกฤกษ์ที่ดีนะแล้ว
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็จะได้ดูซีรีส์ในปีนี้แน่นอนครับ
เออ
นะฮะ
เป้าหมายเลยกับความตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะพี่ชีวิน
ก็จริงๆ เป้าหมายของซีรีส์นี้ก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขกับการได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วคือเป็นช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย
ใช
แล้วก็ happy มีความสุข
่
ครับ
เครียดจากงานแล้วมาดูที่สามของเธอจริงๆแล้วที่สามของเธอสามารถดูวนดูซ้ำได้
ครับ
ถูกต้อง
10รอบ100รอบได้เลย
เออ
ที่ iQIYI นี่แน
โอ้
่
เราต้องมีการขาย
อืม
เห็นไหมล่ะ
การคัดเลือกนักแสดงล่ะเออทำไมแบบต้องเป็นแม็กนะทำไมต้องเป็นน้องฟิวแล้วก็
เห็นความสามารถ
อ่า
ของทุกคนแบบโดดเด้งมากใช่ไหมคะ เห็นไหมล่ะ เราเวิร์กช็อปกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่า
เวิร์กช็อปแบบซุ่มๆ แอบๆ กันมาสักพักหนึ่ง
เรียกว่าเป็นแบบ ความลับนิดนึงอะไรอย่างนี้
เอ น้องอมยิ้มแปลกๆนะคะ
ยิ้มแบบว่า
ภูมิใจ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์
เออ
เออ
นี้
เฮ
อ่
นะครับ
้ย
า
นี่แน่
ครับผม
เออเออ
เลิศมาก
ต้องภูมิใจอยู่แล้วพี่ชีวินคัดมาเองนะฮะ
เออ
อืมเอ อ
ฉีกกันไปฉีกกันมา
ใช่
กับเรื่องราวนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
ให้น้องสองคนพูดดีกว่า
อืม ครับผม
ครับผม ก็
เอ้ยใคร
อ่ะน้องนัทเลยลุย
ได้ครับก็เรื่องราวครับผมก็เริ่มมาจากพี่สามเลยครับผมซึ่งพี่สามเขาได้อกหัก
ครับ
อืม
แล้วคือพอพี่สามอกหักอ่ะเขาก็เลย หนีไปพักใจครับผมที่พะงัน
ครับ
โดยที่แบบการหนีไปพักใจครั้งเนี้ยคือเขาแบบว่าทิ้งการทิ้งงานไปหมดเลยทิ้งทุกอย่างไปหมดเลย ไปอยู่ที่นู่นประมาณแบบหลายเดือนแล้ว
อ่า ใช่แล้ว
จนมันถึงแบบว่าวันสำคัญ
ครับ
ที่ พี่สาวของ
อืม
พี่สาวเขาจะแต่งงานครับผม
เฮ้ย น่าดูมากอ่ะเอาจริง
เฮ้ยผมกำลังคิดอยู่ผมเล่าอยู่ผม
คือเรื่องราวอย่างนี้คือเขาได้ภารกิจ
ช็อตช็อตช็อต เอางี้ ครับ
อืม
ไปตามตัวพี่สามกลับมา
ถูกต้องใช่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าผมกำลังอกหักฮะไปดามใจอยู่
ใช
อ่า
ครับ
่ เราน้องแจมก็เลยไป อะไรยังไงว่าไป
ไปตามมาได้รับมอบหมายจากคุณสิบให้ไป
อืม
พาพี่สาวเขากลับมาร่วมงานแต่งครับผม
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแน่ๆกับการที่จะเอาใครสัก
วุ่นวายแน่ๆ
ใช
คนกลับ
ความเบียวมีแน่ความตลกมาเลย
่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแม่
เป็นแนว mood อะไร
ครับ
mood ยังไงคะ
อ่า
comedy
ครับ
เอานี่เลย
ดี
romantic comedy เลย
ใช
แบบมาแน่
่ อืมอืม
อ่ะแล้วก็เอาฝั่งนู้น
ซึ่ง
อันนี้เราเรียกว่าคู่ได้ไหม
เออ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 ลองดูสิ
อืม
ครับผม
อ่า
ผมว่าครับผมว่ะ
อ่า
ได้ไหมได้ไหมพี่ชินได้ไหม
อืม
ครับ
น่ารัก
น่ารัก
มาขนาดนี้แล้ว
อืม
เออ คือเราจะประกาศที่นี่เลยไหม ไม่รู้ถามออปชั่น
ใช่ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
เออแต่ยืนคู่กันไว้ก่อนแล้วคู่เรามาไหม
อุ้ย
วันนี้โสด
อ๋อ
อ้าวเอาแล้ว
มันเลิศอ่ะ
อืม
มันเลิศอ่ะ
วันนี้โสดเพราะ
ใช่
จบเรื่องนี้เห็นบอกว่ามีการแบบพูดคุยกันแล้วเป็นไงบ้างตัว
ว่า อืม
character ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันต่างแตกต่างจากเดิมเยอะไหมอ่ะพี่แม็กก่อนก็ได้
ครับอ๋อตัวผม แตกต่างจากเดิมไหมค่อนข้างแตกต่างจากเดิมมากครับผมแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างเบียวนิดนึงครับแล้วก็เราก็มีความมั่นใจตัวเองแบบสูงมากๆก็ต้องฝึก
อืม
เยอะมากพอสมควรนิดนึงครับในการที่จะแบบว่าเป็นตัวละครที่สามอะครับผม
อืม
สิ่งที่ยากคือความเดียว
ความเบียวแล้วก็เชื่อในความเบียวนั้น
อืม
ครับผมใช่
ไม่ได้เป็นอยู่แล้วเหรอคะ
ไม่ครับผมปกติผมไม่ค่อยเบียวนะผมแค่แบบ
เออ
อ
ปกติเฉย
ืม
เออแต่เรื่อง
แต่ตอนนี้ต้องเบียวมากขึ้นแล้วฮะ
อืม
นี้เราจะไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหม
แกล้งน้องไหมน้องแกล้งพี่มากกว่าผมว่า
แล้วพอ
อืม
เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบตัวเล็กตัวน้อยฮะในเรื่อง
โอ้โห
อืม
อ่ะ
อืม
ครับ
น้องนัทบ้างลูก character ครับ
ครับผมก็ character น้องแจมก็จะเป็นเลขาเขาเรียกเลขาของคุณสิบครับไม่ว่าคุณสิบจะมอบหมายงานอะไรมาน้องแจมจะต้องสามารถทำตามทุกๆอย่างแล้วก็ทำเป็นแบบว่าคอยดูแลความสะดวกให้กับคุณสิบครับผมแล้วก็น้องแจมก็เป็นแบบลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วยครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเรื่องนี้แบบจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
อืม
ไกลจากตัวละครอื่นๆเยอะไหมคะเขาบอกว่ามันเป็น
อืม
comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายครับด้วยความที่แบบซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นความ comedy อย่างเงี้ยแล้วก็มันต้องใช้ทักษะที่แบบว่า คือถ้าเราแบบเล่น comedy ไม่ถึงคนดูก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึก สนุกไปด้วยหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายที่แบบเราต้องทำไงก็ได้ให้แบบคนดูรู้สึก enjoy แล้วก็แบบว่าเฮฮาเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆที่เราแบบเล่นกับคนดูครับ
อืม
อืม
อ่ะมาที่น้องโอมบ้างค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้อาจจะเหงานิดนึง
อาจจะเหงานิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรมีกำลังใจอยู่แล้ว
หรือเปล่า
อื
อื
ม
ม
อันนี้ขิงหรือเปล่า
กำลังใจจากพี่ชีวิน
อืม
อ่าอันนี้ถือว่าตอบดี
ใช่ไหมพี่ชีวินจะ <laughs> อะไรครับก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆแฟนคลับ ที่ฮาร์ดดิสไปก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ต้องฝากเนื้อฝากตัวกันอย่างสุภาพนะครับผมเพราะว่าในซีรีส์เนี่ย เราเนี่ยจะต้องปากแจ๋วกับไอ้สาม
เออ
อืม
อยู่พอสมควรนะครับผมก็เป็นอะไรที่แฟนคลับน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอ
อืม อ่า
ยากไหมลูก
กันอยู่นะ
แล้วก็
พอต้องปากแจ๋วมันยากไหมคะ
ครับผม ยากมากเลยนี่ไม่ใช่ตัวเองเลยอะ
ใช่เอ้ย
ไม่จริงทุกคนไม่จริงอ่ะรอดูเลยไม่
อันนี้คือ
ไม่แต่
จริง
เริ่มเลยเหรอครับ
คิดว่าเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้คือเริ่มเลย
แฟนๆของแบบโอมน่าจะอยากเห็นโอมในเวอร์ชั่นนี้
ครับ ใช่ในเวอร์ชันที่เป็นตัวเอง
อืม
เอ้ย
เอ้ยเป็นตัวละค
พี่แม็ก
เอาเล่น
ร
พี่แม็ก
เล่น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 นะ
เออเริ่มอยากดูแล้วเพราะอยากเห็นว่า
นั่นนะครับ
ใช่
ใช่
แจ๋วจริงหรือเปล่า
ได้
อืม
ใช่ใช่คู่กัด
นะครับผม
อืม
กันนิดนึง
ก็ สิ่งที่เคยเห็นในข้ามฟ้าก็เห็นในที่เนี้ยก็จะตรงกันข้ามกันทุกอย่างเลย นะครับผม
อืม
ก็ท้าทายเนาะได้แบบ
อืม
เป็นกำลังใจให้โอมด้วยนะครับ
อ่า ใช่แบบ
ใส่หรือเปล่า
เอ้
อะไร อ่ะมาบอกอ่ะน้อง
ครับผมก็ผมนะครับรับบทเป็นวสินครับผม character ของผมก็จะเป็นคน ภายนอกจะดูดุเข้มแล้วก็จะเป็นคนแต่จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนใจดีมีรอยยิ้มครับผมแล้วก็เป็นคนจริงจังกับงานครับ ก็แต่ ก็อาจจะมีมุมที่น่ารักน่ารักกับเขาเหมือนกัน
น้องยังตื่นเต้นนิดหน่อยแบบน่ารัก ฝากเลี้ยง
อันนี้เป็นเรื่องแรกของฟิลด้วยนะ
เรื่องแรกเลย
ตอบได้ดี
ตอบถือว่าตอบได้ดี
ครับ
เจมส์พี่เจมส์
ครับผมของผมก็รับบทเป็นลันเตานะครับก็ลันเตานี่คือแบบเป็น แบบนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ กลับบ้านไปช่วยพ่อ ที่แบบทำร้านอาหารอยู่ที่เกาะฮะ
ใช่
ใช่แล้วก็ส่วนตัวลันเตาเนี่ยก็แบบเป็นคนที่คิดยังไงก็แสดงออกมาเป็นแบบนั้นฮะเป็นแบบว่าไม่ซับซ้อน เป็นคนที่แบบไม่ซับซ้อน
ไม่เหมือนเจม
ผมว่าเหมือนอยู่นะ
เหมือน
แต่ว่ามีความต่างอยู่นิดนึงใช่แต่ว่า
แล้วใครซับซ้อนกว่า
ใครซับซ้อนกว่าหรอ
แกยิงแรงเกิน คือแกยิงแรงเกิน
ยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นแบบว่าน่ารักมีความ energy สูงใดๆอะไรอย่างงี้แม่นึกออกปะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายที่เกาะด้วยถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ครับผม
ที่เกาะกับที่เขาที่ไร่อะไรอย่างงี้
ใช่จะมีทั้งแบบว่าธรรมชาติทะเลอันสวยงามรวมถึงไร่ส้มให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าโชว์ความสวยงามของประเทศไทยให้ทุกคนทั่วโลกได้ดูนะ
น่าจะโรแมนติกนะคะ
ใช่ไหม จริงๆบรรยากาศค่อนข้างโรแมนติกค่ะมีความสวยงามจริงถ้าเกิดสมมติดูจากตัว trailer ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นความสวยงามมีความเป็นไทยอะไรใดๆก็สปอนเซอร์สามารถเข้าได้ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดด
เพราะว่าเราจะต้องแบบมีการออกไปหู
อะไร
สู้แดดกันแบบท้าลมท้าฝนอะไรหมด
ทททเข้าได้
ใช่ครับผมเราพร้อมโดนบำรุงแล้ว
แบบว่าเราอยากแบบว่าสามารถท่องเที่ยวไทยตามที่สามของเธอได้เลย อะไรใหม่
แต่ต้องรีบเข้าเนาะเพราะเผื่อเราจะได้เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยว
ๆจริงๆเข้าตอนนี้ได้เลยถ้าเกิดสมมติดูคลิปแล้วกดซื้อได้เลยติดต่อที่มันดีเวิร์ก
ใช่ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เดี๋ยวผมโยงเข้าให้ได้เลยครับ
แต่ว่าพอขึ้นชื่อเป็นพี่ชีวิตก็คือ love scene ก็ไม่ธรรมดา
อย่ากดดันกันนะคะโอเคก็คือถือว่า ก็แอบกดดันนิดหน่อยนะคะก็คือ เป็นโปรเจกต์ที่คนรอคอยเราก็จะทำเต็มที่สุดความสามารถของเราเช่นเดิมเช่นเดียวเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะเราได้นักแสดงมากความสามารถมาด้วยเนาะ ปีนี้
ครับ
มาแน่ที่สามของเธอ
ครับ
ไม่ spoil ใน part ผู้กำกับอยากจะว่าอย่างคู่เนี้ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างแบบเสิร์ฟอะไรบ้างแล้วก็คู่นู้นได้เสิร์ฟอะไรบ้าง
อืม
คือจริงๆแล้วทุกตัวละครของเรื่องนี้ค่ะจริงๆแล้วมันก็จะมีเราได้รับโจทย์ในฐานะของผู้กำกับนะคะก็คือหมายถึงว่าเราอยากให้คนดูได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาการของด้านการแสดงหรือว่าการเล่าเรื่องหรือการสื่อสารของทุกตัวละครมากขึ้นเราหวังว่าแบบทุกตัวละครจะละเอียดขึ้นแล้วก็ คนจะเห็นอีกมุมนึงของน้องๆแต่ละคนด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
จะได้ชมเมื่อไหร่ยังไงคะ ภายในปีนี้ไหม
ภายในปี
ภายในปี
ภายใน
นี
นี้ครับ
ปีนี้ครับผม
้ อาจจะบอกเดือนไม่ได้นึกออกไหม
อืม
ให้รอดูเลยแต่ปีนี้มาแน่
อ่ะฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ครับฝากที่3ของเธอด้วยนะครับผมก็กำลังจะเปิดกล้องกันแล้วครับผมแล้วก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอนครับผมก็ห้ามพลาดนะครับผมสนุกแน่นอนแล้วก็
อืม
อ่ะนัท
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์
ครับ
romantic comedy นี้ที่แบบว่าจะพาทุกคนคลายเครียดไปกับแบบว่าบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
อืม
รวมถึงแบบว่า โอ้โหอะไรต่างๆที่แบบน่ารักน่ารักมากๆที่กำลังจะเข้ามาหาทุกคนเร็วๆนี้ครับผม
ใช่ครับรวมถึงน้องนัทด้วยหรือเปล่าน่ารัก
โอ้ย
อืม
อันนี้ก็ต้องรอติดตามในที่สามของเธอนะครับผมแต่
เขาหยอดแล้วเราคู่เนี้ยไม่หยอดกันหรอ
เออ
ก็อย่าลืมก็ฝากลันเตากับวสินด้วยนะครับผมก็รอดู
เออ
อ
พัฒนาการความสัมพันธ์ของทั้งสองคนด้วยครับผม
ืม
แล้วคู่เนี้ย
โอ้ยพี่ชีวินเหงาจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ได้ปะ
โอ้
เอา
ดัดเสียงด้วยนะ
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้นะ
เฮ้ย
จิมมี่จะดุเราหรือเปล่าเอ้ยเราพูดชื่อคนอื่นได้ไง
เรายังไม่ถึง
เราพูดชื่อคนอื่นออกมาได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวโทรหาจิมมี่ว่า
พูดได้ถ้าถูกคน
นัดทำดีๆนะ
<laughs> แม่
เราโตอย่าเพิ่งโตเร็วระวังนะลูก
ครับหมายถึงพี่ๆเขา
เออ
ครับ
ครับ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็สามารถรับชมได้ทางไอชีอีนะครับ
ใช่แล้วครับผม แบบ uncut เลยครับ
เออเลิศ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 
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
คือจะบอกว่าข้างบน ยังไม่ปิดไลฟ์เนาะ
<laughs>
คือข้างบนคือแบบว่าแดดส่องเวอร์
ใช่
ใช่